ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่แม่น้องชมพู่อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุด ชีวิตแลกด้วยชีวิต พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาลุงพลฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แม่น้องชมพู่ชี้ คู่ควรกับข้อหานี้ ครอบครัวได้รับความยุติธรรม อยากให้ชดใช้ด้วยชีวิต ผู้สื่อข่าวจังหวัดมุกดาหารรายงานว่า หลังจากเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาทีมพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ของเด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาหรือน้องชมพู่ ได้เรียกนายชัยพลวิภาหรือลุงพล มารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา หลังก่อนหน้านี้ได้แจ้งข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่น่าจะทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็ก ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โดยลุงพลได้ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหาและไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่น้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าความรู้สึกส่วนตัวคือครอบครัวเราได้รับความยุติธรรมมันดีขึ้นจากสามข้อหาแรกนั้นนะ รู้สึกว่าคู่ควรกับข้อหานี้เพราะลูกเราเสียชีวิต การตายของน้องคือการตายอย่างทรมาน แม้น้องจะไม่กลับมาแล้ว แต่ก็อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุด คือชีวิตแลกชีวิต อยากให้ชดใช้ด้วยชีวิต แม่เชื่อว่าจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ อัยการฟ้องแล้ว ลุงพลจำเลยที่หนึ่ง ป้าแตนจำเลยที่สอง คดีการตายน้องชมพู่ คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ล่าสุด อัยการจังหวัดมุกดาหารส่งฟ้องแล้วโดยมีลุงพลเป็นจำเลยที่หนึ่ง โดนสามข้อหา ทำให้คนตายโดยเจตนา และป้าแตนภรรยาจำเลยที่สองถูกแจ้งหนึ่งข้อหาร่วมดัดแปลงสภาพศพ เวลา สิบนาฬิกา วันที่ เจ็ด กันยายนที่สำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ทนายรัชพลสิริสาครทนายความเดินทางมาพร้อมกับนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนและนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ภายหลังป้าแตนถูกแจ้งข้อหาร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหา โดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของน้องชมพู่หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปตามปวิอาญามาตรา หนึ่งห้าศูนย์ เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมาโดยบรรดายูทูบเบอร์ที่เกาะติดความเคลื่อนไหวของลุงพลและป้าแตนตามมาให้กำลังใจเช่นเดิม นายรัชพลสิริสาครทนายความเผยว่าขั้นตอนในวันนี้ได้พาป้าแตนเข้าพบอัยการจังหวัดซึ่งต่อจากนี้ยังไม่ทราบว่าอัยการจังหวัดจะยื่นฟ้องพร้อมส่งตัวป้าแตนในวันนี้เลยหรือไม่ ซึ่งจะต่อสู้คดีถึงที่สุดเพราะเชื่อว่าลุงพลและป้าแตนคือผู้บริสุทธิ์และบอกป้าแตนให้เตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวมา ห้าหมื่น บาทหากได้ประกันตัว ด้านนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนบอกว่ามีความเครียดอยู่บ้างแต่จะเอาความเครียดมาเป็นกำลังใจตัวเองพร้อมที่จะสู้เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าเป็นผู้บริสุทธิ์สำหรับวันนี้เตรียมหลักทรัพย์มา ห้าหมื่น บาทโดยมีหลายคนมาให้กำลังใจรวมถึงคุณแม่คือนางสมควรหลาโพก็มาให้กำลังใจด้วยด้านพันตำรวจโทนิเวศเด่นนินนาถอัยการจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวจะมีการสั่งฟ้องลุงพลและป้าแตนเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ในวันนี้เลยโดยนำผู้ที่ถูกกล่าวหาไปยังศาลมุกดาหารมีลุงพลเป็นจำเลยที่หนึ่งถูกแจ้งสามข้อหาหนึ่งพรากผู้เยาว์สองทำให้คนตายโดยเจตนาปล่อยปละละเลยให้เด็กจนถึงแก่ความตาย สาม ดัดแปลงสภาพศพขณะที่ป้าแตนจำเลยที่สองถูกแจ้งข้อหาเดียวร่วมดัดแปลงสภาพศพในส่วนของลุงพลมีหลักฐานเชื่อมโยงถึงจึงแจ้งข้อหาทำให้คนตายโดยเจตนาซึ่งทางอัยการมีหลักฐานพร้อมสืบส่วนหลักฐานที่เชื่อมโยงป้าแตนจนมีการแจ้งข้อหาร่วมดัดแปลงสภาพศพมาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่นางนรินทร์เงินนามหรือป้าถอนอดีตเพื่อนสนิทของลุงพลกล่าวว่าตนเพิ่งทราบเรื่องในช่วงเที่ยงเนื่องจากมีคนทักมาบอกขณะที่ตนกำลังไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับซึ่งตนก็รู้สึกตกใจเพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าป้าแตนจะถูกแจ้งข้อหาด้วยโดยเท่าที่รู้มา มีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมเดินทางมาที่บ้านของลุงพลป้าแตน แต่ตนไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำอะไร อาจจะมาแจ้งข่าวให้อีกฝ่ายทราบก็ได้ ตนก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับคนทั้งสอง หลังจากนี้ป้าแตนคงจะต้องพิสูจน์ตัวเองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นอกจากนี้ทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกสาม นายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ระบุว่า ช่วงเช้าเวลาไทม์ไลน์วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงที่กลับมาจากสวนยางหลังไปวัด จี พี เอส จนกระทั่งก่อนออกไปรับพระ ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที หลังจากตนออกจากสวนยาง เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที หลังจากนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ เข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ซึ่งน่าจะเป็นช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจากนั้น ตนได้เอาพวกมีดกรีดยาง ยากันยุงที่อยู่ที่รถ เอาออกไปวางไว้ในครัวซึ่งอยู่หน้าบ้าน จากนั้นตนก็เดินเข้าบ้าน โดยตนเป็นคนเปิดผ้าสแลนสีดำออก ซึ่งตอนนั้นรถกระบะยังจอดอยู่ในบ้าน จากนั้นตนก็ถอดเสื้อผ้าออก เหลือแค่กางเกงขาสั้น ตนก็ไปอาบน้ำ โดยเดินไปอาบน้ำแปรงฟัน สบู่ไม่ถู ตนไม่รู้ช่วงเวลาของการอาบน้ำ ตนก็เปลี่ยนชุดใส่เสื้อผ้า จากนั้นก็ติดเครื่องยนต์ ก็ไม่ได้ดูเวลา คิดว่าน่าจะใกล้เวลา สิบนาฬิกา จึงออกจากบ้าน หลังจากตนทำธุระในบ้านเสร็จ ก็ต้องรีบออกไปรับพระ ตนก็ต้องเหลือเวลาให้ป้าแตนอาบน้ำด้วย ซึ่งตอนที่ตนออกจากบ้าน ป้าแตนก็ยังอยู่ในบ้าน ยังไม่ได้ไปอาบน้ำ ระหว่างทางยืนยันว่า ยังไม่เจอน้องสดิ้ง ยังไม่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป ไม่มีใครมาหาที่บ้าน ระหว่างที่ตนอาบน้ำ น้องสดิ้งก็ยังไม่มา ตนไม่ได้ออกไปนอกเขตของบ้านเลย หากตนออกไปเจอสดิ้ง ตนต้องถามอยู่แล้ว ซึ่งตนไม่เห็นจริงๆ ไทม์ไลน์ลุงพลในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จะเปลี่ยนไปหลังจากป้าถอน อดีตเพื่อนซี้ ไม่ยืนยันเวลาตามเดิมที่เคยให้ข้อมูลก่อนหน้านี้ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายวัชรินทร์ กงแก่เท้า หรือพ่อแบม ชาวบ้านกกอกเกี่ยวกับการแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตน เพราะนายวัชรินทร์เป็นหนึ่งในพยานสำคัญในคดีน้องชมพู่ โดยเคยให้ข้อมูลกับทีมข่าว และเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าพบเจอกับลุงพลอยู่ในสวนยางใกล้บ้านตัวเองในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ซึ่งในวันนี้นายวัชรินทร์ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม นายวัชรินทร์กล่าวด้วยว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ช่วงเวลาก่อนเที่ยงประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ตนพบเห็นป้าแตนกับครอบครัวบริเวณหน้าบ้านของตน ซึ่งตนได้ยินอีกฝ่าย พูดคุยกันว่าน้องชมพู่หายตัวไป แต่ขณะนั้น ตนคิดว่าน้องชมพู่แค่ออกไปเล่นนอกบ้าน ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ตนได้พูดคุยกับป้าแตนบริเวณใกล้ๆกับหน้าบ้านของเขา โดยพูดคุยกันว่าเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา ตนและป้าแตนได้ยินเสียงดังคล้ายคนคุ้ยของเก่า ขยะริมถนน ซึ่งป้าแตนบอกกับตนว่าค่อยนึกว่ามีคนเอาชมพู่มาส่ง ส่วนในวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤษภาคม หกสาม ตนไม่พบเห็นและไม่ได้พูดคุยกับป้าแตน จากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตนว่ายุ่งเกี่ยวกับศพของน้องชมพู่ ตนคาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงมีเหตุผล และหลักฐานรวมถึงแนวทางในการทำงานอยู่แล้วทั้งนี้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาป้าแตนก็เอ็นดูและรักน้องชมพู่ โดยตนไม่อยากพูดอะไรมากและไม่อยากคาดเดาอะไร ตนขอพูดความจริงเท่าที่ตนทราบเพียงเท่านี้